CZ Binance ค่ะ มี follower 7 ล้านคนแล้วค่ะ หากพูดถึงผู้มีอิทธิพลในวงการคริปโตนะคะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีคุณ CZ คุณจางเผิงเชา CEO ของ Binance Exchange ยักษ์ใหญ่ติดอันดับแน่นอนนะคะ และพอเราไปดูกันค่ะ ล่าสุดนะคะ ยอดผู้ติดตามหรือว่า follower ใน Twitter ของคุณ CZ นะคะ ก็แตะ 7 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทั้งนี้ค่ะคุณ CZ นะคะเขาก็ได้ออกมาทวีตขอบคุณทุกท่านค่ะ พร้อมทั้งบอกว่าเขาไม่ใช่คนฉลาด เขาไม่ใช่คนที่ดูดี เขาไม่ได้เป็นคนที่มีเงินเยอะ หมายถึง fiat money นะคะ ตัวเขาค่ะไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ว่าเขาค่ะเชื่อมต่อผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งก็ตามค่ะ และทุกวันนี้ค่ะคุณ CZ นะคะก็ยังคงอัปเดตข่าวสารของ Binance ผ่าน Twitter ส่วนตัวของเขาค่ะ แล้วก็ยังคงเดินหน้าเป็นตัวแทน เชื่อมต่อกับผู้กำกับออกกฎเกณฑ์ของประเทศต่างๆนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทาง Binance ค่ะ ก็เพิ่งลงนามใน MOU กับคาซัคสถานไปนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดออฟฟิศใหม่อีก 2 ที่ในประเทศบราซิลอีกด้วยค่ะ